สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ท่านใดที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็ลองเข้ามาชมมารับฟังคลิปนี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่คุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือว่าไปไหนมาไหนเดินทางไกลใดๆก็ตามเนี่ย จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งพวง รวมไปถึงชาวราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะได้ไปขอพรกับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่ใดที่หนึ่งที่หนึ่งนะคะณวัดวาอาราม โบราณสถาน หรือคุณมีโอกาสได้กลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิด ไปกลับไปยังที่ที่เคยอยู่ที่เคยจากมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้พบเพื่อนเก่าสังคมเก่ากัลยาณมิตรเก่าๆรวมไปถึงญาติพี่น้องเก่าๆก็มีโอกาสได้พบเจอ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะมีญาติพี่น้องบางคนที่ห่างหายกันไปนานหรือเพื่อนบางคนติดต่อเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบของคุณนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะ คุณจะมีแนวความคิดที่แปลกแหวกแนวคิดนอกกรอบ หรือว่าหัวปฏิวัติหัวเผด็จการมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าคนอื่น หรือเป็นช่วงที่คุณจะ เขาเรียกว่าฟังตัวเองมากกว่าฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหัวหัวรุนแรงหัวร้อนสักนิดนึงนะในช่วงดังกล่าวนะคะ มีโอกาสที่จะมีปากเสียงหรือขัดแย้งทะเลาะกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวได้นะคะ หรือมีการขัดผลประโยชน์บางอย่างกับคนใกล้ตัวด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีตุลช่วงนี้มีโอกาสถูกโกงนะคะ ถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือผลประโยชน์ใดๆก็ตาม เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลต้องระมัดระวัง ให้ดีนะคะ มีโอกาสถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบถูกนินทาว่าร้ายถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยเช่นกันนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้นี้ ยิ่งในเรื่องของเงินห้ามไม่ใครหยิบยืมเงิน หรือในเรื่องของการที่ในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นกับใครบางคน คุณก็ต้องมีสัญญาหรือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดีนะคะกันไว้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกขัดผลประโยชน์ หรือถูกโกงในเรื่องของการเงินการทองเกิด ขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่สุขภาพชาวราศีตุล คุณต้องระวังเกี่ยวกับ หนึ่ ง ระบบปากและฟันนะคะ แล้วก็มีโอกาสเลือดออกตามไรฟันได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของโรคเครียดเกิดขึ้นได้ นะคะแล้วก็มีโอกาสที่ชาวราศีตุลนั้นดวงชะตาเป็นช่วงที่ ในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยคุณจะมีความโดดเด่นทางการงานเกิดขึ้นนะคะดวงมาชมว่าเรื่องงานเป็นช่วงที่งานจะมากขึ้นงานเยอะขึ้นมีงานหลากหลายโปรเจกต์มีหลากหลายหน้างานให้คุณได้ทดลองได้ทำหรือคุณมีโอกาสที่จะบุกเบิกในเรื่องของกิจกรรมทางการงานใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะท่านใดที่ตกงานไม่มีงานทำให้ไปสมัครงานในช่วงดังกล่าวมีโอกาสได้งานหรือได้สัมภาษณ์งานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดาวการงานเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าโดดเด่นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีกิจการเป็นของตัวเองก็ต้องบอกว่าธุรกิจหรือกิจการของตนนั้นมีโอกาสที่จะ มีผลกำไรหรือว่ามันขยับตัวไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะหรือชาวราศีตุลสำหรับท่านที่มีกิจการของตัวเองคุณมีโอกาสได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ปรับปรุงได้แก้ไขปรับเปลี่ยนกระบวนการบางอย่างในเรื่องของกิจการของคุณให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยคุณจะพบช่องทางในเรื่องของงานอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยสำหรับท่านที่ทำงานประจำแน่นอนว่าคุณมีโอกาสเกิดงานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ทางการงานเข้ามานะคะได้ภาระความรับผิดชอบใหม่ๆได้บุกเบิกได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆทางการงานรวมถึงชาวราศีตุลท่านใดที่คิดที่อยากจะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากจะทำอะไรที่ตนรักตนชอบก็มีโอกาสได้ทำในช่วงดังกล่าวนี้นะคะดวงโชมาในลักษณะนี้โดยเช่นกันถือว่าจะมีโชค ทางการงานเข้ามานะคะไม่มีงานเกิดงานก่องานให้ได้ทำ ต่อมาในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เงินมันจะมีรายจ่ายมากขึ้นค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายเยอะรายจ่ายมากหรือ มีรายจ่ายไปกับสิ่งที่ อาจจะไม่ได้วางแผนไว้ว่าต้องจ่ายนะคะชาวราศีตุลเป็นไปได้ท่านที่มีแผนในเรื่องของการใช้จ่ายที่จำเป็นสำหรับคุณ ก็ถือว่าดีจะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาออกไปนะคะหรือจะแปลว่าชาวราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองซื้อยารักษาโรคพาตนเองไปหาหมออย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะดวงชะตาเรื่องเงินเรื่องทองยังไม่เข้าใครออกใครนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าประมาทในการใช้เงินใช้ทองเด็ดขาดนะคะต้องบริหารจัดการในเรื่องการเงินการทองให้ดีนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะแล้วก็ดวงชะตายังบอกอีกว่าสำหรับท่านใดที่เกิดราศีตุลที่คุณมีรายได้จากต่างประเทศ หรือทำงาน ที่ข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษา รายได้ตรงนี้จะสามารถทำเงินได้ดีหรือทำเงินได้มากขึ้นแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มีรายได้จากต่างประเทศเลยเนี่ย นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินให้ดีนะคะเพราะดาวการเงินโคจรไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะต่อมาในดวงชะตายังบอกอีกว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลคุณอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายหรือว่าเป็นช่วงที่จะมีศัตรูได้ง่ายนะคะหรือตัวคุณเนี่ยแหละ มันมีโอกาสที่จะมีคนนำเรื่องไม่ดีมามาให้คุณหรือคุณมีเรื่องเดือดร้อนจากบุคคลอื่นมีบุคคลอื่นนำเรื่องเดือดร้อนบางอย่างมาให้กับคุณ แล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีคนไม่ชอบคนแอนตี้คุณได้ง่ายด้วยเช่นกันแม้คุณจะรู้จักคนคนนั้นหรือไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะคะค่อนข้างหรือพูดจาแรงๆเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมีโอกาสเจอคนไม่ชอบหรือจะเรียกว่ามีศัตรูใกล้ตัวมีศัตรูในที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะควบคุมสติอารมณ์ของตนเองให้ดีละกันนะคะ ก็สิ่งที่โดดเด่นก็น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะส่วนการเงินก็ต้องบริหารวางแผนให้ดีนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าเรื่องที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีโอกาสมีโชคจากบุตรบริวารหมายความว่าชาวราศีตุลท่านใดที่มีลูก ลูกหลานที่เขาบรรลุนิติภาวะลูกหลานที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากบุตรบริวารจากลูกจากหลานลูกหลานนำเงินทองมาให้นำความโชคดีมาให้กับคุณหรือท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร มีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่เข้ามานะคะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีแล้วก็มีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้เพราะว่าดวงชะตาโชว์มาว่า จะมีลาภผลบางอย่างจากบุตรบริวารนะคะหรือมีโชคบางอย่างจากการลงทุน เกิดขึ้นด้วยเช่นกันมีโอกาสมีหัวคิดในการทำเงินการสร้างเงินหัวคิดในการขยับขยายงานหรือลงทุนบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น ดวงมันมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานถ้าท่านมีแผนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับงานเนี่ยขยับขยายงานหรืออยากที่จะบุกเบิกอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานให้ทำได้เลยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็ต้องระวังในเรื่องของการทำงานหรือทำอาชีพใดที่มันเป็นทำกับทำกันมากกว่าสองคนเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันให้ดีนะคะฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ